สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
어느 나라예요?
เวียดนาม
베트남. น้องๆนะคะ เวียดนามนะคะ น่ารักอยู่ออฟฟิศด้วยกันนะคะ 추워요?
만나고
음, 괜찮아, 괜찮아. 베트남 인사.
Xin chào.
찐짜오. น้องๆคนเวียดนามนะคะที่ออฟฟิศน่ารักค่ะ น้องๆน่ารัก
Người ta quay thử chị chị người ta không có nặng nó quay á. Hồi nãy đi lại uh, quán cà phê bà cũng quay rồi bán nữa. Ừ, bà bà thấy em lấy cà phê mấy lần rồi đó. Bà thấy em rồi bà lại bà, bà quay rồi bà chụp hình đồ rồi chút bà về bà
สวัสดีทุกๆคนนะคะ
Ồ, ồ, người ta mua cái mic của chị.
วันนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะคะทุกคน วันนี้เจเจเราไม่มา
Ờ đúng rồi, em có biết. Chứ không phải là ấy đâu. Mà hay thiệt, em cái đó thì em chưa biết nữa.
ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ สนใจรถมือสองสอบถามได้นะคะ แปลใบขับขี่แปลเอกสารนะคะ สอบถามได้ บางท่านถามพี่ยุดาทำงานอะไร ทำทุกงานนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองทำงานอะไรบ้างเลย ทำทุกงานเลย
Trời ơi trời. Về Tết thấy tốn tiền chị ơi.
นะคะ จะสิ้นปีแล้วนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจอเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก นะคะทุกคน วันนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ น้องๆเวียดนามค่ะ สองท่านเลย สนใจรถมือสองติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ วันนี้เจเราไม่มา สอบถามได้นะคะทุกคน แต่ต้องเป็นท่านที่มีวีซ่าแล้วก็มีใบขับขี่นะคะ